สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาดู story ที่หนึ่งกันนะคะ ค่อยๆอ่านไปพร้อมกับครูสาลี่นะคะ เรื่องนี้ชื่อว่า A Day at the Park วันหนึ่งที่ the park คือที่สวนสาธารณะนะคะ คราวนี้เรามาฟังเนื้อเรื่องกันเลย Emma and her dog Max went to the park. They met their friends Lily and Sam. They played with a ball and had a picnic. Max ran around happily while the kids swung on the swings. At sunset, Emma and Max went home, feeling joyful. คราวนี้เด็กๆลองมาทำโจทย์ปัญหากันนะคะ ว่าทำกันได้ไหมเอ่ย เวลาที่เราอ่านเรื่องนะคะเด็กๆ เมื่อเราเห็น full stop หรือว่า a period หรือว่าจุดในภาษาไทย ให้เราหยุดนะคะ เพื่อประมวลผลก่อนว่าสิ่งที่เราอ่านมานั้นหมายความว่าอะไร ก่อนที่เราจะมาอ่านเรื่องอีกหนึ่งรอบ เรามาดูคำถามกันก่อนดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่ง Who ถามว่าใคร Who went to the park ใครกันที่ไปสวนสาธารณะ มาดูข้อสองนะคะ Who ใครกัน Did Emma meet at the park ใครกันนะที่เอมมาพบเจอที่สวนสาธารณะ ข้อสามค่ะ What ถามว่าอะไรแล้วนะ What did they do at the park พวกเขาทำอะไรกันที่สวนสาธารณะ ข้อสี่นะคะ ถามว่า what ต้องตอบว่าอะไรนะ What did Max do while the kids played? Max ทำอะไรในขณะที่เด็กคนอื่นๆเล่นกันอยู่ และข้อห้าค่ะ How ถาม how ต้องตอบวิธีการตอบกระบวนการตอบลักษณะท่าทางนะคะ How did Emma and Max feel at the end of the day? Emma กับ Max รู้สึกอย่างไร เมื่อสิ้นสุดวันนั้นนะคะ เมื่อจบกิจกรรมในวันนั้น อ่าหลังจากที่เด็กๆรู้ความหมายแล้ว ลองทำดูด้วยตัวเองนะคะ ลองจับเวลาตัวเองนะ อย่างน้อยที่สุด เรื่องนี้ไม่ควรจะทำเกิน ห้า นาทีนะคะเด็กๆ เมื่อทำเสร็จแล้วค่อยฟังคลิปเฉลยหลังจากนี้นะคะ เด็กๆลองดูตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะ ประโยคแรกบอกว่า Emma and her dog Max went to the park ตอบข้อที่หนึ่งได้แล้วเนาะ ใครกันที่ไป the park ก็ต้องตอบว่า Emma and her dog Emma ไม่มี cat ข้อ A ตัดทิ้งนะคะ Emma ไม่ได้พูดถึง her brother น้องชายหรือพี่ชายเลยตัดข้อ C ทิ้งนะคะ ข้อหนึ่งใครตอบข้อ B เก่งมากเลย คราวนี้เรามาดูข้อ สอง กันค่ะ Who did Emma meet at the park? Meet เป็นกริยาช่องที่หนึ่งของคำว่า met ประโยคที่ สอง มาอ่านไปด้วยกันเลยค่ะ They met their friends Lily and Sam เพราะฉะนั้น คนที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องข้อ B และข้อ C ตัดทิ้งค่ะ ตอบข้อ A สำหรับข้อ สองอ่าเก่งมาก ๆ เลยเด็ก ๆ ต่อไปมาดูข้อ สาม กันนะคะ What did they do at the park? อ่ามาอ่านประโยคที่ สาม เลยค่ะ They played with a ball and had a picnic. ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อ สอง ใช่ไหมล่ะ ข้อ A read books อ่านหนังสือไม่ได้พูดถึงเลย ข้อ C went shopping ไปซื้อของช้อปปิ้งกันก็ไม่ได้กล่าวถึงเลย ข้อไหนที่โจทย์ไม่ได้กล่าวถึงไม่ต้องตอบนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นข้อ สาม ตอบข้อ B เย้ ไปต่อกันที่ข้อ สี่ เลยค่ะ What did Max Max คือหมาของเอมม่าใช่ไหมคะ What did Max do while the kids played? อ่านประโยคต่อไปเลยจ้ะ Max ran around happily ใช่ไหม Max วิ่งวนอย่างสนุกสนานเลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ สี่ ตอบข้อ A run around แต่พอมันเป็นกริยาช่องสอง run ก็เปลี่ยนเป็น ran ran around นั่นเอง มาจบกันที่ข้อสุดท้ายเลยนะ How did Emma and Max feel at the end of the day? เมื่อสิ้นสุดวันแล้วเนี่ย เอมม่ากับแม็กซ์รู้สึกอย่างไร อ่านข้อสุดท้ายเลยนะคะ บรรทัดสุดท้ายเลยนะ At sunset, Emma and Max went home feeling joyful. คำตอบก็คือข้อ C cat นั่นเอง joyful ข้อ หนึ่ง tired แปลว่าเหนื่อย ข้อ B angry แปลว่าโกรธ ซึ่งในเนื้อเรื่องไม่ได้กล่าวถึงค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ ห้า ตอบข้อ C เลย เอาล่ะเด็กๆ เหนื่อยกันมามากพอแล้ว วันนี้เนื้อเรื่องวันนี้นะคะ อยากจะให้เด็กๆได้คำศัพท์ ได้การจับใจความ แล้วก็เรียนรู้พวก question word who what how นะคะ แล้วเนื้อเรื่องต่อๆไปเด็กๆ ค่อยมาเรียนด้วยกันกับครูสาลี่ใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ เยี่ยมมากเลยเด็กๆ
Awesome!